อัสสลามุอะลัยกุมนี่วันนี้มารับน้องนายิบ
เรียนเรื่องกระเป๋า แค่ซ้ำเย็นเยอะ
อ่าน้องนายิบเปิดเรียนวันแรกได้อะไรบ้างครับวันนี้ ได้อะไรบ้างไหนดูหน่อยดูหน่อย
แม่มันแม่มันทัด
นี่ไม้บรรทัดและก็ไม้บรรทัดกับอะไรนะ
ดินสอห้าเล่ม
อ่าโอ้ดินสอตั้งห้าเล่ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาอีก
และก็อะไร หนังสือใช่ไหม
ดินสอห้าเล่ม
โอ้นี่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 หนังสือกี่เล่มทั้งหมด
สองเล่มมันนะแต่ที่สองเล่มเล่มเหลืองเล่มเขียว
สองเล่ม เออ โอเค
นี่
เล่มสีเหลืองกับเล่มเขียนอันนี้
ศิลปะใหม่
อ่าหนังสือสมุดศิลปะวาดเขียนนะ
นี่กบเหลา
ไหน
เป็ด สีเหลือง
อ๋อ กบเหลาดินสอไหนดูสิ
นี่
กบเหลาดินสอทำไมมันเป็นรูปเป็ดน่าจะเป็นรูปกบใช่ไหม
มันคนละสีกันนะของเพื่อนสี ของเพื่อนสีเขียวสีชมพูแต่ผมได้สีเหลือง
อ๋อ อ่าผม
ต้องให้ยางลบสองอัน
ยางลบสองแท่งด้วยนี่ดูใกล้ๆดูใกล้ๆนี่โอเค ไหนไม่เห็นยางลบนี่ยางลบแท่งสี สีดำ
ดำผู้จ้า
สีสีดำภาษาอังกฤษว่าอะไร
แบล็ค
black นี่